สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวนิยายวายญี่ปุ่นเรื่อง Public School ของอาจารย์ Higuchi Misao นะคะ นิยายเรื่อง Public School เนี่ย ที่ญี่ปุ่นดังมาก เคยได้รับอันดับหนึ่งรางวัล บี แอล Award เมื่อปี สองพันสิบหก บี แอล Award เนี่ยเป็นรางวัลที่เขาจะโหวตกันในทุกๆปีนะคะ ซึ่งมันก็จะมีหลายสาขา มีสาขามังงะ สาขานิยาย สาขาดราม่าซีดี อะไรเงี้ย ซึ่งเรื่องเนี้ยตอนออกมาเล่มแรกอะ ก็ได้ที่หนึ่งในการโหวต บี แอล Award ปีนั้นไปเลยปี สองพันสิบหก เนี่ย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรื่อง Public School มีออกมาทั้งหมด หก เล่ม เป็นเนื้อเรื่องของคู่หลัก สี่ เล่ม แล้วก็มีสปินออฟของอีกคู่หนึ่งอีก สอง เล่ม ปัจจุบันมีฉบับแปลภาษาไทยออกมาแล้วทั้งหมด สาม เล่มนะคะ โดยสำนักพิมพ์เซนชู ซึ่งนี้เราจะมาพูดถึงเฉพาะ สอง เล่มแรกกันก่อน เพราะว่าเราเพิ่งอ่านไปแค่ สอง เล่ม ก็คือ สอง เล่มแรกที่เราอ่านไปเนี่ย มันจะเป็น สอง เล่มของคู่หลักที่เนื้อเรื่องมันต่อกัน แล้วก็จบ จบเนื้อเรื่องตรงนั้นนะ แล้วหลังจากนั้นมันจะเป็นตอนพิเศษ เป็นเรื่องราวหลังจากนั้น อืม แต่ก่อนที่จะไปถึงเนื้อเรื่อง เรามาพูดถึงชื่อเรื่องกันก่อน Public School ในที่นี้เนี่ย ไม่ได้หมายถึงโรงเรียนรัฐบาลนะคะ คือปกติอะไรที่มันเป็น public public space อะไรเงี้ย เขาจะหมายถึงอะไรที่มันเป็นของรัฐหรือว่าของสาธารณะถูกไหม แต่ว่า Public School เนี่ย ในประเทศอังกฤษอ่ะ เขาหมายถึงโรงเรียนเอกชนที่เป็นโรงเรียนไฮโซไฮโซ เป็นโรงเรียนประจำที่พวกผู้ดีพวกคนรวยเขาจะส่งลูกหลานไปเรียนกัน ในโรงเรียนก็จะแบ่งเป็นหอต่างๆ แต่ละหอเนี่ยก็จะมีนักเรียนที่เป็นหัวหน้าคอยดูแลคนในหอที่เรียกว่า prefect แล้วก็จะมีคนที่เป็นหัวหน้าสูงสุดของแต่ละหออีกที่เรียกว่า head boy แล้วแต่ละหอเนี่ยก็จะมีกิจกรรมภายในหอ แล้วก็มีการแข่งขันกีฬากันระหว่างหอ อารมณ์เหมือนในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ คือแฮร์รี่พอตเตอร์เขาก็เอารูปแบบของโรงเรียน ไม่ใช่สิ ของหอเหล่าเนี้ย ไอ้บ้านต่างๆในแฮร์รี่เนี่ย ก็คือเอามาจาก Public School พวกนี้เนี่ยแหละ อืม ซึ่งนิยายเรื่องนี้เนี่ยก็จะดำเนินเรื่องใน Public School แห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าโรงเรียนเลสตัน เป็นโรงเรียนที่สมมุติขึ้นมา แล้วก็มาเข้าเรื่องกันดีกว่า นิยายเรื่องนี้เนี่ยก็จะเล่าจากมุมของนายเอกหลักนะคะ ก็คือตามสไตล์นิยายญี่ปุ่นนะ ส่วนใหญ่เขาก็ชอบเล่าจากมุมนายเอกมากกว่า นายเอกของพวกเราเนี่ยมีชื่อว่านากาฮาระเร เรเนี่ยเป็นหนุ่มน้อยชาวญี่ปุ่น ตัวเล็กผมสีดำ ตาสีอำพันไม่เหมือนคนญี่ปุ่นทั่วไป อาศัยอยู่กับแม่แค่สองคน เขาก็ใช้ชีวิตแบบพอมีพอกินนะคะ ซึ่งแม่เรเนี่ยเขาไม่เคยบอกลูกนะว่าพ่อเป็นใคร เรเขาก็เออไม่กล้าถามแม่ เพราะว่าเขาเคยเห็นแม่แบบได้รับจดหมายแล้วก็อ่านแล้วก็ร้องไห้ ก็เออพอเดาได้ว่าเอ้ยอาจจะเป็นพ่อหรือเปล่า แต่ก็ไม่กล้าถามไง เพราะว่าเห็นแม่ร้องไห้ แต่ว่าคุณแม่เนี่ย เขาทำงานหนักมากเพื่อที่จะเลี้ยงลูก คือเขาอยู่กันสองคนแม่ลูกถูกไหม แล้วเรเนี่ยก็ยังเด็กมาก จะให้ทำงานก็ไม่ได้ เพิ่งอายุแบบสิบ สิบสองขวบเนี้ย คุณแม่เขาก็ทำงานหนักจนวันหนึ่งจู่ๆคุณแม่ก็ล้มตึง แล้วก็ตาย เพราะว่าทำงานหนักเกินไป อันนี้คือเริ่มเรื่องมาก็คือคุณแม่ของเรเนี่ยเขาเสียเพราะว่าทำงานหนัก แต่ว่าก่อนตายเนี่ยคุณแม่เขาได้สั่งเสียลูกเอาไว้ว่าให้เอาจดหมายที่อยู่ที่บ้านเนี่ยส่งไปรษณีย์ซะ เรก็เออไม่รู้ว่าจดหมายมันคืออะไร แต่ว่าแม่สั่งให้ทำก็ทำ ก็เอาไปส่งตามที่แม่บอก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีทนายคนหนึ่งมาจากอังกฤษมาบอกเรว่าครอบครัวของเรเนี่ยอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะ เรไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว คือเขายังมีครอบครัวเหลืออยู่ เรเขาก็เฮ้ย เรามีครอบครัวเหลืออยู่ เราไม่ได้สูญเสียทุกคนไป เรเขาได้ยินแล้วเขาก็เลยแบบเออยอมตกลงไปอังกฤษละกัน เพราะเขานึกว่าถ้าไปอังกฤษแล้วอาจจะได้เจอพ่อก็ได้ แต่ปรากฏว่าเรที่อายุสิบสองขวบเนี่ยมาที่อังกฤษตามลำพัง แต่ว่าพอมาถึงอ่ะเขาก็ได้รู้ว่าอ้าวจริงๆแล้วพ่อแท้ๆของตัวเองเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีชาวอังกฤษ แต่ว่าเขาพ่อของเรเนี่ยตายไปนานแล้ว ตายไปหลายปีแล้ว แต่ว่าเรเนี่ยมีพี่ชายพ่อเดียวกันอยู่คนนึงชื่อจอช ซึ่งจอชเนี่ยมีลูกชายคนหนึ่งชื่อเอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ดคนนี้คือพระเอกของเรื่อง คือตอนที่เจอกันเนี่ยเรเขาอายุสิบสอง ส่วนเอ็ดเวิร์ดอายุสิบสี่ ถ้านับลำดับญาติกัน เรก็คือเป็นคุณอาของเอ็ดเวิร์ด ก็คือเป็นน้องของพ่อถูกไหม ก็คือจริงๆแล้วสองคนเนี้ยพระเอกกับนายเอกเนี่ยเป็นถือเป็นญาติใกล้ชิดกันในระดับหนึ่งเลยนะ แต่ว่าตอนที่อ่านอะเรากลับไม่ค่อยรู้สึกว่าเขาเป็นญาติกันเท่าไหร่ เพราะว่าหนึ่งคือเขาไม่ได้โตมาด้วยกัน เขาเพิ่งมาเจอกันตอนเนี้ยอายุสิบสองอายุสิบสี่ แล้วก็ครอบครัวของเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะถือตัวว่าตระกูลตัวเองเนี่ยคือมีชื่อตระกูลว่าตระกูลอามิชเนี่ยเป็นตระกูลผู้ดีเก่าแก่ เป็นชนชั้นสูง เลือดสีน้ำเงิน คือในเรื่องเนี่ยมันจะย้ำชาติกำเนิดตรงนี้บ่อยมากว่าครอบครัวของเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเป็นผู้ดีผู้ดีเป็นผู้ดีเก่าแก่ ซึ่งเขาก็จะรังเกียจเรที่เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นอังกฤษ ไม่ใช่ขุนนางเลือดแท้ค่ะ คือมันจะมีซีนที่แบบว่าเห็นได้ชัดเลยว่าอีครอบครัวเนี่ยอีครอบครัวกรามิสของพระเอกเนี่ยไม่ต้อนรับเร แต่ ถามว่าอ้าว ไม่ต้อนรับเรย์แล้วไปเรียกเรย์มาจาก ญี่ปุ่นเพื่ออะไร ก็คือ คำตอบเนี่ยก็คือว่าเพราะว่าพ่อ ของเรย์ที่ตายไปแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเขายกมรดกส่วนหนึ่งให้กับเรย์ด้วยแต่ว่าจอชที่เป็นพี่ชายเนี่ย เขาตั้งใจจะฮุบไอ้มรดกส่วนนั้นของเรย์ แล้วเรย์ที่ยังเด็กแล้วก็ เพิ่งมาจากญี่ปุ่นเนี่ยภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะก็โดนจอชหลอกให้เซ็นเอกสารยกมรดกส่วนนั้นให้กับจอช คือจอชนี่แบบ อืมเป็นผู้ใหญ่ที่ร้ายๆอ่ะคือสามารถหลอกเด็กตาดำๆคนหนึ่งได้อย่างเลือดเย็นทั้งๆที่เด็กคนนั้นก็คือเป็นน้องชายของตัวเอง ซึ่งเอ็ดเวิร์ดพระเอกของพวกเราเนี่ย พอรู้ว่า พ่อแท้ๆของตัวเองเนี่ยไปหลอก เรย์เอามรดกมาเอ็ดเวิร์ดเขาก็โกรธมาก จากที่เขาเกลียดพ่อแม่ของตัวเองอยู่แล้วเอ็ดเวิร์ดเขาเกลียดครอบครัวของตัวเอง เขาก็ยิ่งเกลียดไปกันใหญ่แล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย เรย์เนี่ยเป็นคนใส่ซื่อที่ เราต้องคอยปกป้องนะ ซึ่งเอ็ดเวิร์ดเขาก็ไม่ได้แบบว่าโอเรย์อะไรขนาดนั้นนะคือเขาก็ แอบทำเย็นชาด้วยแหละแต่ว่า ก็มีความใจดีมีการแบบว่า เออเก็บดอกไม้มาให้อะไรเงี้ยก็น่ารักน่ารัก ซึ่งพอเอ็ดเวิร์ดเนี่ย เป็นคนเดียว ในอังกฤษที่คอยทำดีกับเรย์เรย์เขาก็เริ่มชอบเอ็ดเวิร์ดขึ้นมาแล้วก็ อยากจะตามเอ็ดเวิร์ดไปเรียนที่โรงเรียนเลสตันเนี่ย ว่าตอนแรกเอ็ดเวิร์ดเขา ค้านหนักมาก เขาไม่อยากให้เรย์ตามไปเรียนด้วยพยายาม เอ็ดเวิร์ดเขาพยายามไล่เรย์ให้กลับญี่ปุ่นไปให้ได้แต่ว่าเรย์เนี่ยเขาก็ดื้อไง คือเรย์เขารู้สึกว่าเอ้ยตัวเองไม่เหลือใครแล้วอะ ครอบครัวเขาเหลือแค่เนี้ย แม้ว่าครอบครัวเนี้ยจะไม่ต้อนรับอะคือเรย์เขาก็รู้สึกว่าเอออยากจะอยู่กับเอ็ดเวิร์ดให้ได้ สุดท้ายเรย์เขาก็ตามเอ็ดเวิร์ดมาเข้าโรงเรียนแหละ ซึ่ง พอเรย์เข้ามาเรียนที่โรงเรียนเลสตันเนี่ย เอ็ดเวิร์ดเขาก็จะคอยบังคับควบคุมเรย์ให้เชื่อฟังแต่ตัวเองคนเดียวอะคือเอ็ดเวิร์ดเขา จะ คอย สั่งเรย์ว่าเฮ้ยห้ามห้ามมีเพื่อนห้ามไปสุงสิงห้ามยุ่งกับใครห้ามพูดคุยกับใครเลยแม้แต่คนเดียวคือถ้าเกิด เอ็ดเวิร์ดเขาเห็นเรย์ไปคุยกับใครนะเขาก็จะแบบฟึดฟัดไม่พอใจ เขาไม่ยอมให้ เรย์เข้าร่วมกิจกรรมอะไรใดๆทั้งสิ้นทั้งปวงจนคนในโรงเรียนเนี่ยเขาก็ซุบซิบกันว่าเฮ้ยอีนากาฮาระเรย์ที่เป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยมันแปลกๆไหมนะ ทำไมมันไม่ยุ่งกับใครเลยกิจกรรมอะไรมันก็ไม่ร่วม ซึ่งจริงๆเรย์เนี่ย ตัวเรย์เองเขาไม่ได้อยากทำอย่างนั้นนะ คือเรย์เขาก็เหงาอะ บทบรรยายมันจะมีคำว่าเหงาเยอะมาก คือบทบรรยายนิยายเรื่องนี้มันค่อนข้างหนา แล้วบทบรรยายเนี่ย มันจะเป็นการบรรยายในใจเรย์ไปแบบเยอะมากอะ เกินครึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะแบบว่า โอ้เหงาเหลือเกิน เหงาจังเลย อะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ว่าเอ็ดเวิร์ดบอกให้ทำอะไรเนี่ย เรย์เขาก็ยอมทำทุกอย่าง เพราะเขากลัวว่าถ้าเกิดไม่ทำตามที่เอ็ดเวิร์ดบอกแล้วอะ ตัวเองจะไม่ได้อยู่ข้างๆเอ็ดเวิร์ดอีก ซึ่งเอาจริงๆตอนแรกที่เราอ่านเนี่ย เราไม่ชอบเอ็ดเวิร์ดเลยนะ <laughs> จนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่รู้สึกว่า เฮ้ยชอบอะ คือเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเป็นพระเอกประเภทที่เย็นชา เย็นชา คือเอ็ดเขาก็รักเรย์แหละ อืม ก็อ่านแล้วก็ดูออกอะว่า โอ้โห รักมาก แต่ว่าเอ็ดเขาจะแกล้งทำเป็นเย็นชาใส่ตลอด นานๆทีถึงจะมีความแบบใจดีโผล่มาให้เห็นสักนิดนึงอะ ซึ่งสาเหตุที่เอ็ดเวิร์ดเขาเย็นชาเนี่ย เพราะเขาคิดว่าตัวเองในตอนเนี้ยที่ยังเรียนอยู่เนี่ย ยังเป็นแค่เด็กคนหนึ่ง ยังไม่มี power อะไร ก็เลยยังไม่สามารถไปมอบความรักให้กับเรย์ที่เป็นคนอีกชนชั้นหนึ่งที่เราไม่สามารถจะรักกันได้ เพราะว่ามีกำแพงชนชั้นกีดกันอยู่อะไรเงี้ย อืม ซึ่งคิดอย่างนั้นอ่ะเวิร์ดเขาก็เลยแบบแกล้งๆทำตัวเย็นชาใส่ ว่าถึงจะทำเย็นชาใส่เนี่ย เขาก็ยังห่วงไง ห่วงคือเอ็ดเวิร์ดเขารักเรย์มาตั้งแต่เด็กอะนึกออกไหมเขาก็ยังห่วงอ่ะ พอเขารู้ว่าเออเรย์เป็นคนน่ารัก เขาก็กลัวว่าถ้าเรย์ได้ไปสุงสิงกับคนอื่นเนี่ย เดี๋ยวคนอื่นจะมายุ่งมาแตะต้องของเขา เอ็ดเวิร์ดเขาก็เลยพยายามห้ามไม่ให้เรย์ยุ่งเกี่ยวกับใคร กลัวโดนแย่ง คือจะว่าเป็นพระเอกแนวยันเดเระมันก็มาหนึ่งมั้ง อืม ว่าเอ็ดเวิร์ดเนี่ย เวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่นที่ไม่ใช่เรย์อยู่ต่อหน้าคนอื่นๆในโรงเรียนอะไรเงี้ย เขาจะแกล้งทำตัวเป็นแบบ เป็นคน เป็นคน เป็นมิตรอะ เป็นคนใจดี image ของเอ็ดในสายตาคนอื่นเนี่ย ก็คือเป็นหัวหน้า หัวหน้าหอ เป็น head boy อะ แบบหล่อ บ้านรวย เรียนก็เก่ง กีฬาก็เลิศ คือเป็นฮีโร่ของคนในหอ เป็นฮีโร่ของคนทั้งโรงเรียน คือมันถึงขั้นมีเหตุการณ์หนึ่งในเรื่องอะ ที่มีแบบว่าหนุ่มน้อยหน้าสวยที่เคยนอนกับเอ็ดเงี้ย มาตบกัน เพราะว่าแย่งเอ็ดเวิร์ด เออ คือเป็นหนุ่มฮอตขนาดนั้นเลย ซึ่งเนื้อเรื่องเล่มแรกเนี่ย มันก็จะวนเวียนอยู่กับการที่เอ็ดเวิร์ดเนี่ย คอยบังคับชีวิตเรย์ คอยบอกเรย์ว่าห้ามไปยุ่งกับใครอะไรเงี้ย จนกระทั่งเรย์ได้ไปรู้จักรุ่นพี่ชมรมการแสดงคนหนึ่ง ชื่อออร์แลนโด ออร์แลนโดเนี่ย คือออร์แลนโดนี่ไม่ไม่เชิงว่าเป็นมือที่สามนะไม่เพราะออร์แลนโดเขาก็ไม่ได้ชอบเรย์หรืออะไรเขาแค่แบบว่าเห็นชีวิตเรย์แล้วสงสารอ่ะเขาเลยเข้ามาชวนเรย์ไปทำละครเวทีด้วยกันเพราะว่าออร์แลนโดเนี่ยเขาเห็นฝีมือวาดรูปของเรย์แล้วเขาก็เออชื่นชอบเพราะว่าเรย์เนี่ยเป็นคนที่วาดรูปเก่งชอบวาดรูปคือชีวิตไม่มีเพื่อนไงวันๆก็วาดรูปอย่างเดียวอะไรเงี้ย พอออร์แลนโดมาชวนเนี่ยเรย์เขาก็ตกลงว่าเอ้ยเราไปทำละครเวทีดีกว่าเพราะว่าอยากจะลองเรย์เขาอยากลองก้าวไปข้างหน้าดูบ้างอยากจะลองเปลี่ยนแปลงตัวเอง ซึ่งพอเอ็ดเวิร์ดจับได้ว่าเรย์ไปทำละครเวที ฝืนคำสั่งตัวเองว่างั้น เขาก็ทะเลาะกันยกใหญ่แบบทะเลาะกันยิ่งใหญ่มาก เรย์ก็ พอทะเลาะกับเอ็ดอะเรย์เขาก็ยิ่งแบบ เหมือนเขาอึดอัดมานานแล้วอะว่า ทำไมเอ็ดเวิร์ดต้องมาคอยบังคับในชีวิตเขาขนาดนั้นด้วยเรย์เขาก็เลยระเบิดออกมาว่า เฮ้ยต่อไปเนี้ยเราจะไม่รักเอ็ดแล้วเราเลิกรักเอ็ดดีกว่า เพราะว่ารักไปอ่ะมันก็ไม่ได้รับความรักตอบอะแบบนี้มันทรมานมากเลยนะคือทนไม่ไหวแล้ว เอ็ดเวิร์ดได้ยินเรย์บอกว่าจะเลิกรักตัวเองก็ ตกใจ แล้วก็หมดความอดทนอะ ในที่สุด เอ็ดเวิร์ดเขาก็เลย จับเรย์ มีอะไรกันจนได้อืม ซึ่ง ค่อนข้างจะ ว่าไงเดีย ไม่เชิงว่าจับปล้ำอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่า เรย์เขาก็ ยินยอมอ่ะเพราะว่าเขาชอบเอ็ดอยู่แล้วแต่ว่ามัน ฉาก เอ็น ซี เนี่ยมันมาแบบค่อนข้างน่าตกใจทีเดียว <laughs> คืออ่านแล้วแบบฮะ อยู่ดีก็มีอะไรกันเฉยเลย แต่ว่าถึงเขาจะมีอะไรกันแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะคบกันนะคือเขาแค่มีอะไรกันเฉยๆ แต่ว่าหลังจากนั้นเอ็ดเวิร์ดเขาก็ ยอมให้อิสระเรย์มากขึ้น ยอมให้เรย์ไปทำละครเวที แล้วก็ ยอมอนุญาตให้เรย์เนี่ยมีเพื่อนยอมให้เรย์เป็นเพื่อนกับออร์แลนโด จนกระทั่งเรย์เนี่ย เขากลายเป็นคนเนื้อหอมของชมรมละครเวทีไปเลยอ่ะ อืม แล้วก็กลายเป็นคนเนื้อหอมในโรงเรียนไปเลยด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเรย์เนี่ย เขาเป็นคนนิสัยน่ารักอยู่แล้วอ่ะแล้วหน้าตาเขาก็แบบ แนว หนุ่มน้อยญี่ปุ่นคิ้วๆอ่ะอืม คือหนุ่มๆอังกฤษก็เลยแบบว่าว้าวจริงๆแล้วนากาฮาระเรย์เนี่ยเป็นคนน่ารักมากเลยนะอืม ก็เลยกลายเป็นคนเนื้อหอม <laughs> ทำให้เอ็ดเวิร์ดเนี่ยได้แต่ แอบหึงหวงอยู่ห่างๆ อืมเพราะว่าจะไป ไปทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าไม่ได้เป็นอะไรกัน ซึ่งเอ่อตรงจุดนี้เนี่ย มันจะเป็นช่วง เล่มแรกขึ้นเล่มสองแล้ว คือเขามีอะไรกันตอนท้ายเล่มแรก แล้วพอ ขึ้นเล่มสองเนี่ย เรารู้สึกว่า ความ จะว่าไงดี ความดุเด็ดเผ็ดมันเนาะ มันค่อนข้างเบาลงจากเล่มแรกนะ เราชอบเล่มแรกมากกว่า เพราะว่าเล่มแรกเนี่ย เอ็ดเวิร์ดจะแบบค่อนข้างที่จะ จะว่าไงดีอะ ยันเดเละเหรอ อืม แล้วพอมาเล่มสองเนี่ย เอ็ดเวิร์ดจะทำตัวปกติมากขึ้น คือเริ่มเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นอะ ความดุเด็ดเผ็ดมันมันก็เลยเบาลงมาหน่อย ซึ่งในเล่มสองเนี่ยจะมีตัวละครชื่อโจนัสโผล่มา โจนัสเนี่ยเป็นคนที่ เคยมีอดีตกับเอ็ดเวิร์ดสมัยก่อนตอนที่เรย์ยังไม่เข้ามาเรียนเนี่ย แล้วโจนัสเขาก็พักการเรียนไป ซึ่งตอนแรกเรานึกว่าโจนัสเนี่ยจะเป็นตัวละครแนวแฟนเก่าที่โผล่มาทำให้เรื่องมันน้ำเน่าขึ้น แต่ว่า <laughs> ความจริงเราไม่ใช่เลย คือโจนัสเนี่ยเป็นคนดีมาก น่ารักมาก แล้วเขาไม่ได้โจนัสเขาไม่ได้คิดอะไรกับเอ็ดเวิร์ดเลยนะ ซึ่งเอ็ดเวิร์ดเขาก็ไม่ได้คิดอะไรกับโจนัสแล้วอะ โจนัสเนี่ยจะแบบ โผล่มาแบบค่อนข้างเป็นห่วงเรย์ด้วยซ้ำอะอืม คือเหมือนโผล่มาเป็นเพื่อน กับเรย์จนตอนหลังเนี่ยโจนัสกับเรย์เขาก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกันไปเฉยเลย แล้วพอช่วงกลางๆเล่มสองเนี่ย เป็นช่วงที่เอ็ดเวิร์ดเนี่ยเรียนจบจากโรงเรียนเลสตัน แล้วเรย์ก็ต้องกลับญี่ปุ่น แม้จะยังเรียนไม่จบ คือเรย์กับเอ็ดเขาสัญญากันไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า เรย์จะเรียนที่เลสตันจนถึงตอนที่เอ็ด เวิร์ดเรียนจบเท่านั้น พอเอ็ดเวิร์ดเรียนจบเนี่ย เรย์เขาก็เลยต้องไซโยนาระกลับญี่ปุ่น บ๊ายบายจ้า ก็คือช่วงครึ่งหลังของเล่มสองเนี่ย มันจะ time skip มาแปดปี เลย ก็คือ จาก ช็อตที่เอ็ดเวิร์ดเรียนจบแล้วเรย์กลับญี่ปุ่นก็วืดแปดปี วาร์ปมาช่วงที่เรย์กลับมาเรียนต่อที่ญี่ปุ่นจนจบมหาวิทยาลัย แล้วก็เข้าทำงานในสำนักพิมพ์ หนังสือศิลปะแห่งหนึ่ง ซึ่งครึ่งหลังของเล่มสองเนี่ยมันก็จะดำเนินเรื่องที่ญี่ปุ่นละ แล้วหลังจากเอ็ดกับเรย์เขาจากกันไปนาน ปี ช่วงนั้นเอ็ดเวิร์ดก็ไปเรียนมหาวิทยาลัยที่ที่อังกฤษ จนจบ แล้วเขาก็เข้าทำงานในบริษัทของตระกูลกรามิสที่บ้านเนี่ย ก็คือเป็นบริษัท ค้าขายอันยิ่งใหญ่ แล้ว เอ็ดเวิร์ดเขาก็เออกลายเป็นท่านประธาน ที่คอยตระเวนไปทำงานตามสาขาต่างประเทศต่างๆ ไปฮ่องกงมาทำงานที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ย จนกระทั่ง เอ็ดเวิร์ดเขาจะได้กลับไปทำงานที่สำนักงานใหญ่ที่อังกฤษเนี่ย แต่ว่าช่วงช่วงก่อนกลับเนี่ย คือเขาทำงานอยู่ที่สาขาญี่ปุ่นพอดี เอ็ดเวิร์ดเขาก็เออมาหาเรย์ที่ญี่ปุ่น แล้วก็สารภาพรักกัน จริงๆมันมีเรื่องรายละเอียดอีกนิดนึง คือเรย์แบบว่ามีผู้ชายเข้ามาต่อแยอะไรอย่างนี้ แล้วเอ็ดเวิร์ดก็เข้ามาช่วย แล้วเขาก็สารภาพรักกันอะไรอย่างนี้ ซึ่ง การที่เอ็ดเวิร์ดเขามาสารภาพรักกับเรย์ตอนโตแล้วเนี่ย ก็คือเขาอยู่ในจุดที่ตัวเองมี power มากพอที่สามารถมอบความรักให้กับเรย์ได้แล้ว เขาถึงได้มาหาเรย์แล้วก็อยากที่จะพาเรย์ไปอยู่ด้วยกันที่อังกฤษ คือมันใช้เวลายาวนานมากเป็นสิบกว่าปีอ่ะ กว่าที่สองคนนี้จะมาลงเอยกันได้ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยปัญหามันจะอยู่ที่ตัวเอ็ดเวิร์ดนั่นแหละ คือเอ็ดเวิร์ดแบบก็รักเขาอะแต่ว่ารู้สึกว่าโอ้ไม่ได้มันมีกำแพงมีอุปสรรคชนชั้นเราจะรักเขาไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็เลยค่อนข้างอ่านแล้วลุ้นนะ คือลุ้นจนเหนื่อยอะ มันเหนื่อย เหนื่อยกับความผีเข้าผีออกของเอ็ดเวิร์ดอะ คือบทจะดีก็เออก็ดีก็น่ารักแหละ แต่บทจะร้ายก็คือร้ายแบบร้ายอะแบบตอนที่เอ็ดเวิร์ดรู้ว่าเรย์แบบไปวาดรูปทำฉากให้ละครเวทีคือเขาเอาหนังสือวาดรูปสมุดสเก็ตรูปของเรย์ขึ้นมาปาใส่เรย์เลยนะ <laughs> คือเป็นพระเอกที่แบบเฮ้ยทำไมยูต้องรุนแรงกับนายเอกขนาดนี้ เออซึ่งจริงเรื่องราวเนี่ยมันมีรายละเอียดอีกเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นความเนี่ยแหละความผีเข้าผีออกของเอ็ดเวิร์ด <laughs> ที่อ่านแล้วแบบเหงื่อตกแบบโอ้นี่พระเอกแน่เหรอ แต่เท่าที่เราอ่านรีวิวของคนญี่ปุ่นหลายๆคนเนี่ย หลายๆคนเขาบอกเขาอินจนร้องไห้เลยนะ คือการบรรยายเนี่ยมันจะค่อนข้างเหงาเหงาตามสไตล์ญี่ปุ่นอะมันจะแบบโอ้เหงาชีวิตมันเหงามันเศร้าเหลือเกินทำไมเราช่างเดียวดายเรารักเขาเขาไม่รักเราอะไรอย่างนี้แล้วเรื่องมันจะเล่าจากมุมมองของเรย์ซึ่งเรย์เนี่ยเขารักเอ็ดเวิร์ดมากแต่เขาเข้าใจว่าเอ็ดเวิร์ดเนี่ยไม่รักตัวเองเลย <laughs> ซึ่งมันไม่จริงนะคือทุกคนรู้คนอ่านรู้มองจากดาวอังคารก็รู้ว่าเอ็ดเวิร์ดเนี่ยแบบรักเรย์มาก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 แต่เรย์อ่ะเป็นคนซื่อบื้อไงซื่อบื้อเรื่องความรักจนดูไม่ออกอ่ะคือเรย์ไม่รู้ตัวเลยซ้ำว่าตัวเองแบบเป็นคนป๊อปในโรงเรียนอ่ะแต่ว่าคนอ่านอ่ะอ่านก็รู้แล้วว่าโอ้โหผู้ชายทั้งโรงเรียนเนี่ยชอบเรย์เออคือพอเรย์เป็นคนซื่อบื้อขนาดเนี้ยมันก็เลยแบบมีจุดที่แบบค่อนข้างเศร้าๆหน่วงๆอะไรเงี้ยเยอะเหมือนกันแต่ว่าเราอ่านแล้วเราไม่เศร้าเลยบางทีเราขำด้วยซ้ำแบบโอ้โหคนเรามันจะซื่อบื้อได้ขนาดนี้เลยเหรอ แต่เราว่ามันก็เป็นนิยายที่อ่านได้เพลินๆสนุกดีนะ คือเราไม่ค่อยอินกับแนวคิดความรักของเรย์เท่าไหร่นะ คือเรย์เขามองว่า ไม่ไม่เชิงว่ามองว่าแต่แม่เขาสอนมาว่าไม่ว่าอีกฝ่ายเขาจะทำตัวไม่ดีหรือใจร้ายกับเราแค่ไหนอ่ะ ก็ขอให้เรามองแค่ส่วนดีๆ หรือจดจำเฉพาะเรื่องดีๆที่เขาทำให้เราก็พอ ซึ่งเราอ่านแล้วรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่ไหมอ่ะ <laughs> แบบถึงแม้เอ็ดเวิร์ดเขาจะทำดีด้วยแต่แบบอีช็อตที่ปาสมุดวาดรูปใส่นี่แบบไม่ได้จริงอ่ะ คือแนวคิดของตัวละครเรื่องนี้มันจะมีความเอียงวะ แต่ไอ้ความเอียงวะตรงนี้แหละที่ทำให้เรื่องมันสนุกอะ อารมณ์เหมือนเวลาเราดูละครไทยแล้วแบบพระเอกมันผีเข้าผีออกอะไรเงี้ย แล้วนางเอกมันก็จะมีความคิดที่แบบอะไรวะ แต่ว่ามันก็เออสนุกตื่นเต้นไปอีกแบบ อืมก็สำหรับใครที่สนใจอยากอ่านนิยายเรื่องนี้นะคะ ก็จะมีฉบับแปลไทยของสำนักพิมพ์เซนชูอย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือมีออกมาแล้วสามเล่ม สองเล่มที่เราพูดถึงเนี่ยมีชื่อว่าราชาในกรงขังอันนี้เป็นเล่มแรก แล้วก็เล่มสองคือนกน้อยพลัดจากฝูง แล้วก็มีแปลไทยอีกเล่มหนึ่งเป็นเล่มพิเศษชื่อเรื่องชื่อเล่มราชาและนกน้อยแปดปีหลังจากนั้น ก็คือเป็นเรื่องราวหลังจากที่เขาลงเอยกันในเล่มสอง ก็เราซื้อเล่มญี่ปุ่นมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้อ่านเลย เพราะมันหนา คือปกตินิยายญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นเล่มเล็กๆใช่ไหมแล้วอย่างมากสามร้อยหน้าก็หนาแล้วอะแต่เรื่องนี้มันปาเข้าไปแบบสี่ร้อยกว่าหน้า เห็นแล้วโอ้ท้อใจขี้เกียจอ่าน แล้วก็นอกจากสามเล่มนี้เนี่ยคู่เอ็ดเวิร์ดกับเรย์เนี่ยก็เพิ่งมีเล่มใหม่ออกมาเมื่อตอนต้นปีอีก รู้สึกจะเป็นเรื่องตอนที่เรย์เพิ่งจะย้ายไปอยู่ลอนดอนกับเอ็ดเวิร์ดมั้ง เท่าที่อ่านเรื่องย่อนะ คือในเล่มพิเศษเนี่ยเขายังไม่ได้อยู่ด้วยกันยังเป็นรักทางไกลอยู่ แต่ว่าในเล่มใหม่ที่ออกมาเนี่ยเขาย้ายไปอยู่ด้วยกันแล้ว ซึ่งเราจะก็ก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปว่าสำนักพิมพ์เซนชูเนี่ยเขาจะเอาเล่มใหม่มาแปลต่ออีกหรือเปล่า อืม ก็สำหรับใครที่อยากลองอ่านนิยายญี่ปุ่นดูเด็ดเผ็ดมัน <laughs> ที่พระเอกเอ่อมีความยันไดยันเดเลนิดๆแล้วก็เอ่อผีเข้าผีออก <laughs> ก็แนะนำนะคะ แต่ว่าอย่าคาดหวังมากว่าเป็นนิยายยอดฮิตแล้วมันจะต้องแบบว่าโอ้โหดีเลิศดีงาม แล้วว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคือมันอ่านสนุกนะ แต่ว่าถ้าจะเอาเนื้อหาสาระเนี่ยก็บอกเลยว่าไม่ค่อยมี <laughs> แต่ว่าก็ตื่นเต้นดีค่ะ ก็แนะนำนะคะอืมสำหรับวันนี้ก็ลากันแค่นี้ค่ะ ขอบคุณที่รับฟัง บ๊ายบาย